สบายดีพี่น้อง พ้อกับบ่าวผู้ไทอีกแล้วครับ มื้อนี้บ่าวผู้ไทมาถ่ายนักท่องเที่ยวอยู่ที่ซอยประตูนกยูงครับผม มาเบิ่งนำกันว่านักท่องเที่ยวสิหลายส่ำใดพี่น้อง มาเบิ่งนำกันเลยครับ นี่พี่น้อง ตอนนี้นักท่องเที่ยวเพิ่นกำลังหลั่งไหลเข้ามาพี่น้อง ชมวิววัดอรุณพี่น้องเอ๋ย แต่ตอนค่ำๆ น่าจะหลายกว่าพี่น้อง ตอนนี้ประมาณ 5 โมงครึ่ง เกือบๆ จะ 6 โมงแล้วพี่น้อง อัปเดตในยามเย็นพี่น้อง โอ้ ร้านอาหงอาหารพี่น้อง นี่คนเริ่มหลายแล้วนี่พี่น้อง เต็มอยู่นี่ ข้างบนก็จะเป็นร้านคาเฟ่ ร้านอาหารนะพี่น้อง โอ้โห นี่ครับ คนเยอะมากเลย <laughs> เนี่ย ว้าว พี่น้อง มันหลายกะเดี้ยกะดอนี่นักท่องเที่ยว โอ้ วิวงามอีหลีพี่น้อง โอ้ สีมืดๆ พี่น้องเอ้ย ย้อนแสงโทรศัพท์บ่าวผู้ไทพี่น้อง ขอโทษขออภัยนำหลายๆ เด้อ นี่พี่น้องเบิ่งนักท่องเที่ยวหลายอีหลีน้องเอ้ย ย้อนแสงนะ ย้อนแสงจักหน่อยพี่น้อง ย้อนแสง เบิ่งย่างไปแล้วบาดนี่ นี่ฮะ โอ้ย นักท่องเที่ยวหลายอีหลีพี่น้อง สะออน เห็นแล้วเป็นตาสะออนพี่น้องเอ้ย หลายแท้หลายว่าพี่น้อง มีแต่ฝรั่งต่างชาติ นี่ฮะ โอ้ เบิ่งวิวในยามเย็นในยามแลงเนาะ ย้อนแสงเด้อพี่น้องเนี่ยฮะ นี่พี่น้อง เบิ่ง พี่น้องเบิ่ง อีกนักท่องเที่ยวยืนเต็มอยู่พี่น้องเอ๋ย โอ้โห เยอะจริงๆ พี่น้อง นี่พี่น้อง นักท่องเที่ยวนี่ยืนเต็มอยู่
ไป ไป
ปาด
เต็มมาเรียนแล้ว
หลายอีหลีพี่น้อง นี่ ชมวิววัดอรุณ นี่นั่งเต็มอยู่ฝั่งนี้ครับพี่น้อง นี่ฮะ นั่งเต็มอยู่ครับ ว้าว สวยงามนี่พี่น้อง สิย้อนแสงจักหน่อยพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อ ภาพบ่งามพี่น้อง ภาพบ่ค่อยงามปานใดนะฮะ มาเบิ่งฝั่งนี้พี่น้อง จุดนี้คือสิงาม เบิ่ง ยืนเต็มอยู่พี่น้องเนี่ยฮะ สุดยอดจริงๆ นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเมืองไทยพี่น้อง เยอะมากๆ เลยนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นร้านอาหารพี่น้อง ฝั่งนี้ก็เป็นร้านอาหารนะครับ โอ้ นี่ เขาถ่ายอันนี้กัน เรียนจบมหาลัย เบิ่งมุมนี้งามบ่พี่น้อง โอ้ มุมนี้แจ้งกว่า สว่างกว่าพี่น้อง นี่ฮะ โอ้โห นี่ครับผม โอ้โห สวยจริงๆ มุมนี้ ประมาณ 6 โมงเขาจะเปิดไฟเด้อพี่น้อง นี่ฝรั่งต่างชาตินั่งเต็มอยู่พี่น้อง นี่ฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้ามาเด้อพี่น้อง นี่ซอยประตูนกยูงนะพี่น้อง ผู้ใดจะหาบ่เจอก็พี่น้องเอ๋ย เนี่ย ซอยประตูนกยูงนะครับ ยืนเต็มอยู่พี่น้อง บ่าวผู้ไทขอตัวลาก่อนเด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าคลิปใหม่ครับผม ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจบ่าวผู้ไทด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผม สำหรับที่นี่ก็สำบายดี สวัสดีครับ